เมื่อก้าวสู่วัย แปดสิบ หลายอย่างเปลี่ยนไป โดยไม่ถามความพร้อมเรา มันไม่ใช่แค่แก่ขึ้นอีกหนึ่งปี แต่มันคือการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของชีวิต เปลี่ยนทั้งมุมมองและวิธีใช้ชีวิตแต่ละวัน หลายคนกลัวช่วงวัยนี้เพราะคิดว่ามีแต่ถดถอย ความจริงคือมันคือการปรับตัวตามธรรมชาติ ที่พามาพร้อมปัญญาและอิสรภาพรูปแบบใหม่ ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่คือวิวัฒนาการ เมื่อเข้าใจคุณจะเห็นว่าช่วงวัยนี้ปลดปล่อยอย่างยิ่ง เราจะพาไปรู้จักความเปลี่ยนแปลงสำคัญเจ็ดข้อ สิ่งที่คนวัย แปดสิบ เกือบทุกคนได้สัมผัส ไม่ใช่โรคหรือปัญหาเฉพาะบุคคล แต่เป็นรูปแบบร่วมกัน คือกายและใจที่ปรับจูนสู่ระยะใหม่ของชีวิต เมื่อรู้เท่าทันคุณจะเลิกฝืนและเริ่มโอบรับมัน ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่หนึ่ง อิสรภาพและความเป็นตัวเองลึกซึ้งขึ้น วัย แปดสิบ ทำให้เราเบาขึ้นจากบทบาทมากมายเดิมๆ ไม่ต้องเอาใจเจ้านายหรือเร่งไต่บันไดอย่างก่อน ไม่ต้องพิสูจน์คุณค่าให้โลกรับรองเหมือนเมื่อวาน ไม่กดดันกับการเลี้ยงลูกหรือรักษาหน้าตาเหมือนเดิม ภาระที่เคยถ่วงค่อยๆคลายตัวลงอย่างอ่อนโยน และในความคลายนั้นเกิดสิ่งสวยงามขึ้นเงียบๆ เรากล้าพูดตรงกล้าทำสิ่งที่เคยพับเก็บไว้ แสดงตัวตนแท้โดยไม่หวั่นคำตัดสินของใคร นี่ไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวแต่มันคือความแท้จริง เราไม่ต้องอยู่ตามบทที่คนอื่นเขียนให้อีกแล้ว ความสัมพันธ์กลับลึกซึ้งขึ้นเมื่อไม่ต้องสวมหน้ากาก คนรอบตัวสัมผัสได้ถึงสีสันที่แท้ของเรา ความซื่อสัตย์ต่อใจทำให้ใจเบาและแจ่มใส เราไม่ได้สนใจน้อยลงแต่สนใจต่างออกไป โฟกัสในสิ่งสำคัญจริงและวางสิ่งไม่จำเป็นลง ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่สอง มุมมองต่อเวลา และลำดับความสำคัญ เปลี่ยนความสัมพันธ์กับเวลาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นักจิตวิทยาเรียกว่ามุมมองเวลาแบบใหม่ พลังกายไม่ล้นเหมือนก่อนวันจึงเหมือนสั้นลง แต่กลับทำให้ทุกช่วงเวลามีค่ามากขึ้นไป เราเลือกใช้เวลาอย่างตั้งใจและมีสติขึ้น งานสังคมเพื่อหน้าตาหรือหน้าที่ล้วนๆลดลง สิ่งที่ไม่จำเป็นเริ่มหมดอำนาจเหนี่ยวรั้งเรา เราพูดคำว่าไม่ได้บ่อยขึ้นโดยไม่รู้สึกผิด และพูดใช่เมื่อมันตรงกับหัวใจจริงๆ หยุดเทพลังใส่สิ่งที่ดูดพลังเราออกไป แล้วหันไปเติมสิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจแทน เช้าเงียบๆงานอดิเรกที่รักบทสนทนาลึกๆ อาการกลัวพลาดหายไปกลายเป็นการเลือกอย่างรู้ตัว เวลาไม่ใช่การเติมตารางแต่มันคือการเติมความหมาย ชีวิตไม่ได้เล็กลงแต่มันตั้งใจมากขึ้น ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่สาม วงสังคมกลั่นกรองจนเหลือคุณภาพ หลายคนคิดว่าชราแปลว่าโดดเดี่ยวและเสียเพื่อน ความจริงคือวงสังคมไม่แค่เล็กลงแต่มันละเอียดขึ้น บางความสัมพันธ์ค่อยๆเลือนเพราะเส้นทางต่างกันไป พลังในการรักษาความคุ้นเคยผิวเผินลดลงเอง ช่วงแรกอาจเหมือนการสูญเสียและใจหวิวบ้าง แต่สิ่งที่งอกแทนคือความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ เราห่างคนที่ดูดพลังหรือยึดแต่เรื่องอดีต แล้วขยับเข้าใกล้คนที่สอดคล้องกับปัจจุบัน อาจเป็นเพื่อนเก่าที่ลึกขึ้นหรือคนใหม่ที่เข้าใจ งานรวมญาติใหญ่ๆน่าดึงดูดน้อยลงกว่าก่อน แต่บทสนทนาเล็กๆลึกๆกลับอิ่มเอมยิ่งกว่า เราไม่กระจายพลังไปหลายที่อย่างเคย แต่ลงทุนกับไม่กี่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย นี่ไม่ใช่การแยกตัว แต่มันคือการจัดสรรสังคม ครอบครัวยังได้พลังเพิ่มเพราะเรามีที่เหลือให้เขา ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่สี่ ปัญญาตกผลึกกลายเป็นพลังหลัก ผ่านเรื่องราวและบทเรียนจำนวนนับไม่ถ้วน บางอย่างของสมองช้าลงแต่บางอย่างคมขึ้น นี่คือยุคที่ปัญญาตกผลึกขึ้นเวทีหลัก ต่างจากความไวตื้นๆในวัยหนุ่มสาว ปัญญาตกผลึกช่วยให้เห็นสาระกลางเสียงรบกวน ตัดสินใจอาจช้าลงแต่แม่นยำและลึกซึ้งขึ้น เราเห็นรูปแบบที่คนหนุ่มมองไม่ค่อยเห็น ไม่ติดรายละเอียดเล็กๆจนหลงหัวใจของปัญหา ปัญญาแบบนี้ไม่ใช่มีคำตอบทุกข้อ แต่มันคือการรู้ว่าคำถามไหนสำคัญจริง แยกแยะสิ่งเร่งด่วนออกจากสิ่งสำคัญแท้ พาชีวิตประจำวันให้สงบและมั่นใจมากขึ้น คนรุ่นหลังฟังแล้วเข้าถึงเพราะมาจากของจริง และเหนือสิ่งอื่นใดปัญญานี้พาความสงบมา ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่ห้า พลังงานและการนอนจัดจังหวะใหม่ หลายคนวัย แปดสิบ สังเกตว่าพลังไม่เสถียรเหมือนก่อน ร่างกายยังมีจังหวะแต่ไม่ใช่จังหวะเดิมอีกแล้ว คืนสั้นลงเช้ามาไวกว่าที่เคยเป็นปกติ บ่ายมักมีหลุมพลังเป็นช่วง drop ตามธรรมชาติ ถ้าฝืนอดนอนหรือดันทุรังช่วงบ่ายยาวๆ มักลงท้ายด้วยเหนื่อยล้าและหงุดหงิดง่าย แต่ถ้าเราฟังร่างกายและไหลไปตามจังหวะ จะพบว่าพลังกลับมาอย่างน่าประหลาดใจ เช้ามักกลายเป็นชั่วโมงทองของวันนั้น สมองใสงานยากๆเดินหน้าได้อย่างลื่นไหล จึงควรวางงานใช้สมาธิไว้ช่วงเช้า บ่ายไว้พักอ่านเบาๆ หรือสื่อสารอย่างอ่อนโยน เย็นไว้ผ่อนคลายและทบทวนอย่างสงบ นี่ไม่ใช่การปิดชีวิต แต่มันคือการจัด pattern ใหม่ ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่ หก ความจำและการคิดปรับผังการทำงาน สิ่งที่คนกังวลที่สุดมักเป็นเรื่องความจำ อาจลืมแว่นนวลเล่าเรื่องเดิมหรือช้าลงบ้าง การจำข้อมูลใหม่เร็วๆลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกันสิ่งอื่นกลับเด่นชัดขึ้น ความทรงจำระยะยาวชัดกว่าเดิมอย่างนุ่มลึก เรื่องราวหลายสิบปีก่อนกลับเข้าถึงได้ง่าย บทเรียนทั้งชีวิตโผล่ขึ้นมาด้วยความกระจ่าง สมองเหมือนเปลี่ยนจากเร็วเป็นลึกแทน รายละเอียดเล็กน้อยหล่นไปบ้างไม่เป็นไร แต่แก่นถูกเก็บไว้กลายเป็นเข็มทิศชีวิต เราหยุดรีบแก้ทุกเรื่องแล้วถอยมามองภาพใหญ่ บทสนทนาจึงได้เนื้อแม้จะลืมชื่อคนเป็นครั้งคราว ผู้คนจำได้ถึงความนิ่งและความหนักแน่นของเรา ซึ่งมักสำคัญกว่าเรื่องที่เราลืมเสียอีก ความเปลี่ยนแปลงสำคัญข้อที่ เจ็ด การบูรณาการทุกการเปลี่ยนแปลง ล้อมเป็นความอิ่มใจ เมื่อมองย้อนรวมทั้งเจ็ดข้อเข้าด้วยกัน จะเห็นว่ามันสานต่อกันเป็นผืนผ้าใหม่ของชีวิต อิสรภาพและความแท้จริงทำให้เราอยู่ตรงไปตรงมา การจัดลำดับความสำคัญใหม่ทำให้ชีวิตชัดขึ้น วงสังคมที่กลั่นกรองช่วยประหยัดพลังใจเรา ปัญญาตกผลึกนำพาให้ก้าวเดินอย่างมีมุมมอง จังหวะพลังและการนอนใหม่ทำให้วันลื่นไหล ผังความจำใหม่เติมความหมายลึกให้ประสบการณ์ ทั้งหมดนี้รวมกันไม่ใช่ความเสื่อมแต่คือการเปลี่ยนรูป หลายคนบอกว่าเหมือนได้เดินทางถึงแก่นแท้ จากชีวิตที่เคยเร่งรีบพิสูจน์และไล่คว้า วัย แปดสิบ ทำให้ชีวิตเรียบง่ายแต่เข้มข้นกว่าเดิม ร่างกายช้าลงบ้างสมองจัดระเบียบใหม่ก็จริง แต่สิ่งที่เติบโตคือความแท้ความชัดปัญญาความสงบ นี่คือของขวัญลับของการชราไม่ใช่อยู่ให้นานขึ้นเฉยๆ แต่คือการอยู่ให้ลึกขึ้นอย่างมีความหมายจริงๆ เมื่อเลิกต้านและยอมรับเราจะพบว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นของชีวิตแบบใหม่ที่อิ่มลึกและปลดปล่อยกว่าเดิม เมื่อก้าวสู่วัย แปดสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เพียงความเสื่อมถอย แต่คือการเปลี่ยนผ่าน ที่พาไปสู่แก่นแท้ของชีวิต คุณได้อิสรภาพที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น เวลามีคุณค่ามากกว่าเดิม ใช้กับสิ่งสำคัญจริงๆ วงสังคมถูกคัดกรองเหลือ แต่ความสัมพันธ์ที่มีความหมาย ปัญญาที่ตกผลึกกลายเป็นพลัง นำทางชีวิต ร่างกายกับพลังงานจัดจังหวะใหม่เข้ากับธรรมชาติของมัน ความจำไม่หายไปแต่ถูกปรับเพื่อเก็บสิ่งที่ลึกและสำคัญกว่า ทั้งหมดหลอมรวมกันเป็นชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีความหมายลึกซึ้ง วัย แปดสิบ ไม่ใช่จุดจบหากคือการเริ่มต้นแบบใหม่ ไม่ใช่แค่อยู่ให้นานขึ้น แต่คือการอยู่ให้ลึกขึ้น นี่คือของขวัญที่แท้จริงของการชรา